เส้นทางการลงทุนนะครับสามสิบกว่าปีเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับกว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ย แต่สิ่งหนึ่งนะที่ผมคิดว่า เป็นข้อดีของผมเลยก็คือผมผมสู้ไม่ถอยอะ ถึงแพ้ก็พยายามหาวิธีมันมีทั้ง ครอบครัวที่เป็นกำลังใจให้เนี่ยเป็นกำลังสำคัญเลยในการทำให้เราอะเออยังมีกำลังใจในการสู้ต่อ เส้นทางของพี่เนี่ย มันเริ่มเหมือนจะดีเพราะเราเริ่มเล่นหุ้นตอน เจ็ดร้อยจุดแล้วขึ้นไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก่อนจะเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งตอนนั้นไม่มีใครรู้ อาจจะเป็นจังหวะชีวิตของเราอ่ะเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าจริงๆแล้ว ข้างบนมันเป็นแดนประหารเราก็ไม่ค่อยรู้ จนกระทั่งก็พยายามอดทนมาเรื่อยนะครับก็ทำหลายอย่าง ที่มันทำให้รู้สึกว่า ต้องกลับมา เอาจริงจังกับหุ้นน่ะต้องเอาคืนจากหุ้นให้ได้ก็คือไปชั่งตะปู เวลาช่างไม้เนี่ยเดินมาก็มาเฮียตะปูโลนึง พี่ก็ไปหยิบตะปูซึ่งมันเป็นแหลมๆนะตะปูก็จับแล้วมันดำด้วยเปื้อน ก็ชั่งให้เขาโลนึงโลละยี่สิบห้าบาท ต้องขายตะปูกี่โลวะจะได้ได้เงินที่ขาดทุนตอนต้มยำกุ้งไป มันก็เลยทำให้มีความคิดอยู่ในหัวว่ามันต้องเอาให้ได้ เอาคืนให้ได้แต่ว่ากำลังหาวิธีอยู่ จนกระทั่งวันหนึ่งอ่ะได้มาเจอ เทคนิคอลมาเจอกราฟ แล้วก็ลองไปไล่ดูในอดีตคือปกติเป็นคนความจำดีอยู่แล้วก็จะรู้ว่า ในช่วง timing ที่ผ่านมาเนี่ย ทำไมเราถึงขาดทุน กลับไปศึกษาตัวเองในอดีตมาก่อน พอไปดูกราฟปั๊บเรารู้เลยเราจำได้ว่าเราซื้อหุ้นตัวนี้ช่วงนี้ รู้เลย รอดละ คือเรียกว่าเป็นสัญญาณฟื้นเลยว่าโอ้โหรู้งี้ ทำไมเราไม่ดูกราฟแต่แรก ก็เลยเริ่มดูกราฟตอนที่เล่นหุ้นมาแล้วแปดปี แล้วพอดูดูกราฟหาวิธีของตัวเองได้ปีที่สิบเอ็ดก็ถึงกำไร ไม่มีใครรวยได้ด้วยการฟังคนอื่นนะเพราะตอนแรกที่เล่นหุ้นใหม่ๆเนี่ยใช้หูเพราะเราไม่ไม่มีประสบการณ์ เราต้องขอความรู้ใช่ไหมตอนแรกๆถามใครรู้ไหมถาม marketing ถามแม่เพื่อน ถามใครก็ได้เพราะเราไม่รู้เลยเราเป็นผู้เข้าใหม่เป็น newcomer เราจะไปรู้จากไหนช่วงแรกได้ครับปีแรกนี่โอ้โหใช้หูมาเหอะเพราะหุ้นมันขึ้นจากเจ็ดร้อยไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่ะ แต่หลังอย่างนั้นนี่ มันก็ตามสภาพผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ไม่มีใครถูกตลอด เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนไม่สามารถคิดวิธีการของตัวเองได้หา เส้นทางที่ถูกต้องและเหมาะกับเรา ในการมามาดูแลพอร์ต มันไม่มีใครทำให้เราได้ใช่ไหม เล่นหุ้นเนี่ยเหมือนกันนะ ก็คือต่อให้คุณไปเรียนกับคนที่เก่ง technical หรือเก่ง fundamental มากแค่ไหน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ได้ลงทุน ด้วยตัวคุณเอง สั่งหรือคิดด้วยตัวคุณเอง มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์กับคุณนะ เพราะคุณต้องพึ่งเขาอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นหูเนี่ยเอาไว้ฟังได้นะ ตอนนี้ฟังมาแต่ว่าต้องเอาสมองมาคิด confirm เลยฮะคำนี้กราฟไม่เคยหลอกใครใช้ได้ทุกสถานการณ์ กราฟมันคือเครื่องบันทึกพฤติกรรมของทุกคนลงไป ไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนรายใหญ่รายเล็ก ไม่ว่าจะทำอะไรในตลาดหลักทรัพย์ ในหุ้นแต่ละตัวมันถูกบันทึกอยู่ครับ มันอยู่ที่เราจะแปลผลยังไง ผมชอบพูดเปรียบเปรยว่ามันเหมือนผลเลือด ถ้าเลือดคุณดีผลออกมาดีมันก็ต้องดี ถ้ากราฟทรงมันดี พอตดี ก็แสดงว่าพฤติกรรมมวลรวมของทุกคนที่แสดงออกออกมาในหุ้นตัวนั้นเนี่ยเขามองหุ้นตัวนี้ดี ถูกไหมฮะ เราก็ต้องกระโจนเข้าไปหาสิ่งดีๆ ไปซื้อ หรือทำนองเดียวกันถ้าหุ้นมันลง มันหลอกกันไม่ได้ ที่ผมบอกกราฟไม่เคยหลอกใครเพราะอะไร หุ้นมันลงอยู่เนี่ย แต่ไปถามใคร ใครบอกดี ดีมาก ดีมาก คุยกับเจ้าของมาแล้ว นี่เทรนด์มาอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ถามว่าทำไมหุ้นลง หุ้นลงโดยไม่มีเหตุผลเหรอ ไม่จริง ผมเชื่อว่ามนุษย์มีสัญชาตญาณของการเอาตัวรอด พอรู้ปั๊บ ใครรู้ก่อนทำก่อน พอรู้ปั๊บขาย คนนี้รู้เสร็จไปบอกเพื่อนต่อ ไม่ต้องหลอกกันไง มันอยู่ในกราฟ ของผมเนี่ยมีคนนิยามให้ว่าผมเป็น hybrid hybrid investor ก็คือมีทั้ง fundamental แล้วก็ technical technical จริงๆ มันคือ timing to buy fundamental มันคือราคาที่จะซื้อเหมาะสมตรงไหน ถ้าเราจับทั้งสองอย่าง หุ้นถูกตัวถูกเวลา มันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด แต่หุ้นเนี่ยมันไม่มีขึ้นตลอด มันจะมีทั้งขึ้นทั้งลง เพราะฉะนั้นเวลาที่มันออกจากเส้นทางที่เราตั้งเอาไว้กฎของเราว่าเฮ้ยเราจะต้อง stop เท่านี้นะ หลุดเส้นนี้เส้นนี้เราขายนะ เราก็ต้องมีวินัย เพราะถ้าเราไม่ขายมันก็เหมือนเรา หลอกตัวเองไปเฮ้ยมันหลุดแล้วนะ ในเมื่อมันหลุดเราเคยเจอประสบการณ์แบบนี้มาแล้วว่าเส้นสองเส้นนี้ตัดกันนี่บรรลัยแน่ แต่เรายังถือต่อเท่ากับเราทำร้ายตัวเอง ก็คือเราไม่มีวินัย แต่ละคนเนี่ยจะต้องเซตเป้าหมาย เส้นทางวิธีการของตัวเอง แล้วก็ต้องมีวินัยด้วยครับ อันนี้สำคัญ ถ้ามีวินัยผมเชื่อว่าอยู่รอดได้ทุกคน สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนน้องๆนะครับ บางคนที่ เพิ่งจะประสบความสำเร็จใหม่ๆเนี่ย น้องๆต้องอย่าชะล่าใจ เพราะพี่เคยโดนมาหลายรอบแล้ว ก็คือเวลาช่วงที่เราได้เยอะๆ เราจะมีความมั่นใจเกินตัว เราจะนึกว่าเราเก่ง ให้ฟังคำนี้ไว้เลยนะฮะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าคุณเก่งเมื่อไหร่ นั่นแหละ ความวิบัติจะมาเยือน คุณต้องคิดว่าคุณเป็นน้ำไม่เต็มแก้วนะ คุณต้องคอยระวังตัวตลอดเวลา เพราะตลาดหุ้นจริงๆ มันไม่แน่ไม่นอน เราจะมองบวกอย่างเดียวไม่ได้ เราจะต้องมองปัจจัยหลายๆด้าน เพราะฉะนั้น ในองค์รวมทั้งหมดเนี่ย อย่าหยุดขยันน่ะ คนเล่นหุ้นต้องศึกษาตลอด ต้องมีวินัย แล้วก็ทำซ้ำมันอยู่อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เมื่อประสบความสำเร็จเยอะๆ อย่าหลงระเริง อันเนี้ยไม่ดี พี่พูดแบบตรงไปตรงมาเลยนะ รู้เมื่อไหร่ก็คือเจ๊งแล้ว คือพี่เคยประสบความสำเร็จมากที่พี่เล่านะ ปี ปีที่สิบเอ็ดเนี่ยพี่กำไรเยอะมาก ปีเดียวกำไร ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หลังนั้นมีอีโก้ไง นึกว่าตัวเองเก่ง อีกสองปีเนี่ย กำไรที่ได้มาคืนเกือบหมดนะ ถึงได้สำนึกขึ้นมาแล้วว่าเอาอีกแล้ว ถึงได้รู้ไง ผมถึงเตือนทุกคนเสมอว่า เวลาแห่งความสุขอะมันแสนสั้นนะ คุณอย่าไปเสพติดความสุขมาก เวลาคุณทะนงตน หรือว่าคิดว่าตัวเองเจ๋งนะนั่นคือแพ้เลย คุณดูอย่างผมเนี่ย กว่าผมจะกำไรปีที่สิบเอ็ดนะครับ ย้ำว่าปีที่สิบเอ็ดนะ ผมก็ยังมาได้ แสดงว่าผมไม่ใช่คนเก่ง แต่ระหว่างทางเนี่ยผมหาทางอยู่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหาทางเจอ เราจะพบกับมัน นะครับ แล้วเราก็จะเอาเส้นทางนั้นนะมาสามารถต่อยอด แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆได้ ผมก็บอกตลอดนะว่ามันไม่มีอะไรได้มาง่าย ตัวผมเองก็เปิดเผยตลอดเวลาขาดทุน จะเห็นใน Facebook ผมเนี่ยเวลาผมขาดทุนเยอะๆ ผมจะโพสต์เลย เป็นเครื่องรีมาย เพราะว่าน้องๆส่วนใหญ่เขาจะโพสต์กำไรกัน ผมก็จะโพสต์ตอนขาดทุนให้ทุกคนเห็นว่าเนี่ย ขาดทุนเป็นนะเว้ย ถ้าเราลงทุนพลาด มันไม่ได้แบบ ได้เสมอไป แต่เราเราได้มากกว่าเสียใช่ แต่ว่า เส้นทางการลงทุนมันไม่มีทางที่จะชนะตลอด เพราะฉะนั้นมิจฉาชีพเนี่ยเขาจะเอาความโลภของเรา เอามาเป็นจุด ขายอะมากระชากใจเราให้ไปสนใจเขา ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะของในช่วงเศรษฐกิจที่คนไร้ซึ่งความหวังนะ มันก็เกิดกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่หาประโยชน์จากความเชื่อเอาชื่อเสียงของกูรูหลายๆอาชีพนะ ไม่ใช่แค่ตลาดหุ้นนะ ผมดูๆแล้วมีทั้งทุกวงการเลย เอาไปหลอกลวงเพื่อที่จะ สร้าง ผลกำไรให้ตัวเองนะจริงๆต้องบอกเลยครับว่ามันมันไม่มีทางเป็นไปได้นะนักลงทุนทั่วไปที่ฟังเนี่ยต้องดูถึงความเป็นไปได้ด้วยว่าอย่างสภาพเศรษฐกิจที่ผ่านมาอย่างเงี้ยหรือตลาดหุ้น สองปีที่ผ่านมาตลาดหุ้นเราติดลบตลอด จะมีใคร คนใดคนหนึ่งเนี่ยที่จะสามารถทำกำไร มาให้เราได้มันเป็นไปไม่ได้นะฮะบางทีอาจจะต้องปรึกษาเพื่อนๆหรือคนรอบข้างด้วยว่ามันมีความเป็นไปได้แค่ไหน ช่วงแรกที่เล่นหุ้นใหม่ๆเนี่ย ตอนแรกคิดว่าโอ้โหชีวิตง่าย พี่เล่นหุ้นปีสามห้าปีสามหกหุ้นขึ้นพันเจ็ด มันเปลี่ยนไปทำให้พี่รู้สึกโอ้โหพี่อายุสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแถวนั้นนะ มีตังหลายล้านแล้วอะ ทำไมมันง่ายจังชีวิตแผ่นซะดิบซะดี แต่พอเจอต้มยำกุ้งเปลี่ยนเลย โอ้โห ชีวิตเปลี่ยน หน้ามือเป็นหลังมือเลยคือ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยพันเจ็ดลงมาสองร้อย เฮ้ยอะไรเกิดขึ้นกับเราวะ ความท้อแท้เกิดเลยฮะ นี่ก็เปลี่ยนอีกมุมหนึ่ง เพราะฉะนั้นเล่นหุ้นเนี่ย มันเปลี่ยนเรา ได้หมดเลยฮะมันพัฒนาเราไปในตัว มันเปลี่ยนชีวิตแน่ถ้ามันดี อย่างของพี่โดนตอนแรกมันทำให้รู้สึกว่าเออ มันกลัวพอมันมีความกลัวอยู่มันจะระวัง พออายุมากขึ้นก็จะระวัง ไม่อยากกลับไปเป็นอย่างเก่า มันก็จะย้อนกลับมาว่า มันเปลี่ยนชีวิตยังไงก็คือ เปลี่ยนให้เรารวยก็ได้จนก็ได้ แต่เรามีวิธีการที่จะทำให้เราสามารถ stable ในสิ่งที่ดีได้คือเราต้องยึดปฏิบัติสิ่งที่ทำมา สิ่งที่ดีและประสบความสำเร็จแล้วจงมีวินัยกับมัน มันก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีได้ตลอด อย่างพี่เนี่ยยังโชคดีที่ขาดทุนตั้งแต่ยังอายุน้อย มันยังมีเวลาเปลี่ยนกลับมาได้ ระหว่างนั้นเรามีศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะรวมทั้งได้กำลังใจจากคนในครอบครัวนะผมว่าอันนี้เป็นแรงผลักดันอันนึงเลยนะครับถ้าใครที่ฟังอยู่เนี่ยผมว่าครอบครัวเป็นพื้นฐานแห่งความสำเร็จนะครับ